สถาบันพระบรมราชชนกจัดโครงการสัญจรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับโรงเรียนมัธยมศึกษาในเขตสุขภาพที่ หก ครอบคลุม แปด จังหวัด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โรงเรียน มุ่งพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพและแนะแนวเส้นทางการศึกษาสู่วิชาชีพสุขภาพในอนาคต สถาบันพระบรมราชชนกได้จัดโครงการสถาบันพระบรมราชชนกสัญจรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างสถาบันพระบรมราชชนกกับโรงเรียนมัธยมศึกษาในเขตสุขภาพที่ หก ครอบคลุมพื้นที่ แปด จังหวัดได้แก่จันทบุรี ตราด ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว สมุทรปราการ และปราจีนบุรี รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โรงเรียน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุขใจเจริญสุข รองอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ มีผู้แทนผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ หก ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษาจากหลายหน่วยงานเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธี ณ โรงแรม เค พี แกรนด์ จังหวัดจันทบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พรฤดีนิธิรัตน์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ในนามเจ้าภาพหลัก ได้กล่าวว่า สถาบันพระบรมราชชนกในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีพันธกิจหลักในการผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพเพื่อรองรับความต้องการของประเทศ ทั้งแพทย์ พยาบาล บุคลากรด้านสาธารณสุข ทันตแพทย์ เภสัชกร นักฉุกเฉินการแพทย์ และแพทย์แผนไทย โดยมุ่งเน้นการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิอย่างยั่งยืน ซึ่งการลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้เป็นการสร้างความร่วมมือทางวิชาการกับโรงเรียนมัธยมศึกษา รวมถึงการประชาสัมพันธ์และแนะแนวหลักสูตรต่างๆ ของสถาบันพระบรมราชชนกให้แก่นักเรียนในพื้นที่เขตสุขภาพที่ หก ซึ่งจะช่วยเปิดโอกาสให้นักเรียนที่สนใจด้านวิชาชีพสุขภาพ ได้มีเส้นทางการศึกษาที่ชัดเจน และเป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาระบบสุขภาพของประเทศในอนาคต
สถาบันพระบรมราชชนกนะคะเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกในด้านระบบสุขภาพปฐมภูมิ มีปณิธานที่แน่วแน่ว่าจะเป็นปัญญาเพื่อชุมชนดังนั้นเราได้มีโครงการสบช.สัญจรซึ่งเป็นโครงการที่จะเป็นการสร้างความร่วมมือกับโรงเรียนมัธยมศึกษาทุกแห่งทั่วประเทศในการที่จะร่วมกันให้โอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียนในทุกโรงเรียนเพื่อที่จะได้เข้าศึกษาในสถาบันพระบรมราชชนกโดยได้มีโครงการนี้มาเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะในโอกาสนี้ก็จะเป็นการที่ โครงการความร่วมมือเดิมนั้นกำลังจะครบวาระของการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ วันนี้จึงเป็นการมาลงนามบันทึกความร่วมมือกันต่อเนื่องในระยะที่สองค่ะนะคะเพราะฉะนั้น การจัดบันทึกความร่วมมือในครั้งนี้จึงจะเป็นการให้โอกาสแก่นักเรียน เพื่อที่จะให้โอกาสทุกคนในชุมชนนะคะได้ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาที่สถาบันพระบรมราชชนก แล้วก็กลับไปดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนของตนเอง เป็นการดูแลที่ใกล้บ้านใกล้ใจ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบสุขภาพปฐมภูมิค่ะ